ยิงเข้ามาเสียงดังสนั่นเลยนะครับและมีการรายงานสดมาจากทางปราสาทตาเมืองธม คือพูดง่ายๆว่าสองปราสาทนี้ต้องอยู่ในความระมัดระวังตลอด นะครับรั้วเลยเนี่ยเราเรากำลังจะลงไปทำแล้วนะครับเข้าใจว่าพรุ่งนี้น่าจะได้มีการทำรั้วแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ นาทีที่แล้วอะนะครับ มีการยิงกันแล้วครับ นะฮะโดยใช้กระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบว่าเป็นกระสุนไม่น่าจะใช่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เพราะว่ามันดังมาเปี้ยงหนึ่ง สนั่นหวั่นไหวเลยครับตาของทหารตกใจหมดเลยบอกอ้าวไหนว่าหยุดยิงแล้วทำไมแม่งยิงต่อ แล้วก็วันนี้ผมเข้าใจว่าคืนนี้รัฐบาลน่าจะแถลง ชิงแถลงเขมรก่อน ว่าเขมรทำการนะครับละเมิดข้อตกลงและหลังจากนั้นเข้าใจว่าพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะไปแถลงกันอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้เราตอนนี้ทางทางการไทยนี้ได้เก็บหลักฐาน นะครับอะไรไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเสียงปืนมันมีเพราะว่าเรามีกล้อง ที่บันทึกไว้ตลอดเวลาตลอดแนวนะครับ เออนะฮะตอนนี้ นะครับภูมะเขือก็มีนะครับภูมะเขือก็ลูกหนึ่งนะ ภูมะเขือนี่ถูกยิงไปลูกหนึ่งไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรบ้างแต่ยิงมาจากฝั่งฝั่งเขมรแล้วก็ปราสาทตาเมืองธมก็อีกดอกหนึ่งนะครับเออนะฮะ <coughs> ช่องแปดโทรไปคุยแล้วครับบอกว่ายังไงไม่แถลงรอถึงพรุ่งนี้ก็แม่งอย่างนี้ไงพี่อปอก็แม่งอย่างนี้ไงเย็ดแม่งขี้เกียจไง รัฐบาลนะจริงผมบอกตรงนะแม่งหัวควย คือถ้าเป็นเขมรนะจำได้ไหมเขมรนะที่มันยิงเราปุ๊บยิงปุ๊บมันยื่นปั๊บเลยมันบอกว่าไทยไปยิงมันก่อน นี่คือสันดานของนักการเมืองไทยแม่งแย่ยิ่งกว่าหมาอีก นะน้องจ๋ารู้จักน้องจ๋าไหม น้องจ๋าหมาที่โดนเขมรยิงตายเนี่ยขยันขยันกว่านักการเมืองบ้านเราอีก นะครับนักการเมืองบ้านเราแม่งถ้าได้ครึ่งหนึ่งของหมานะโอ้โหแม่งประเทศไทยสบายไปแล้วไม่ต้องมานั่งเหนื่อยอย่างนี้หรอกจริงไหมครับอาจารย์หมึก นะครับอยากให้รบยึดพื้นที่เลยครับเข้าไปแนวเขมร คือผมภาวนาให้มันยิงลูกยาวสักลูกหนึ่งมา ผมบอกตรงๆในบ้านฮุนเซนไม่เหลือเลยนะครับถ้าลูกยาวมาลงลูกเดียวเท่านั้นเองอะนะครับมาแม่งถึง มันเป็นอาวุธสงครามที่มึงตั้งใจจะยิงเข้ามาเลยนั่นน่ะนะฮะอืม มีแต่ยุคจอมพลป.เท่านั้นนะครับที่ลุกขึ้นนะครับพื้นที่นะครับอืมป๋าพูดถูกเลยจริงๆธนักการเมืองบ้านเราขยันกว่าหมาขยันให้ได้น้องเหมือนหมาน้องจ๋าสักครึ่งหนึ่ง นะครับ จริงนะผมพูดตรงๆนะหมาเนี่ยแม่งยังขยันกว่านักการเมืองบ้านเราจริงๆควรจะสร้างอนุสาวรีย์ให้น้องจ๋าบนบนดอยภูมะเขือด้วย ฝากทหารภูมะเขือเลยใครใครมีญาติพี่น้องใครอยู่แถวนั้นช่วยฝากไปบอกหน่อยได้ไหม ไปสร้างอนุสาวรีย์น้องจ๋าให้หน่อย ให้นักการเมืองเวลามันอยากจะไปดูภูมะเขือให้มันเห็นหมาอะไรมันไปยกมือไหว้หมานั่นน่ะ ไอ้เหี้ยของอย่างนี้มันต้องทันที เนี่ยก็อย่างผมเห็นไหมอย่างผมเนี่ยพอผมรู้ปุ๊บผมรีบขึ้นมาปั๊บเลยเห็นไหม ทั้งทั้งที่ผมยังตัดคลิปไม่เสร็จเลยเนี่ยผมต้องรีบขึ้นมาก่อนนี่ก็เที่ยงคืนเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะตีหนึ่งแล้ว จริงไหมครับ มันไม่ใช่ไม่ไหวมันขี้เกียจ จะไปบอกอย่างอื่นเดี๋ยวมันมาฟ้องผมอีกเหมือนกับป้าที่อยู่สุรินทร์บอกไอ้ขายชาติไอ้ขายชาติเห็นไหมล่ะที่ป้าที่สุรินทร์ตะโกนด่า นะครับอย่ามารู้ขายชาติจริงหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าป้าแกด่าเสียหมาเลยนะอุ้งอิงเดินลงจากรถตู้เนี่ยว่าไอ้ขายชาติไอ้ขายชาติเนี่ย แต่จริงเท็จแล้วผมไม่ยืนยันนะแต่เขาด่ากันเองนะแต่ผมกำลังจะบอกว่านักการเมืองเราขี้เกียจถ้าขยันสู้หมาน้องจ๋าได้สักครึ่งหนึ่งก็ดีนะครับ เออนะเลี้ยงหมาดีกว่าเลี้ยงสอสอถูกฮะ ดีกว่าเยอะไม่ต้องไปมีแม่งหรอกสอสงสอสอนะครับ บอกแล้วอย่าไว้ใจเขมรนะครับพี่อีเกิ้งนะครับพี่โอโชบอกว่านะครับอืมนะที่เขมรขอทานเขายังสร้างอนุสาวรีย์เลยถูกฮะสวัสดีครับเอ่อจ่าสิบเอกรณฤทธิ์นะครับดูจากอะไรโอ้ดูแล้วดูจากดูจากไหนครับดูจากแนวหน้าครับนี่ผมฝากบอกพี่พี่จ่าหน่อยนะ ภูมะเขือเนี่ยสร้างอนุสาวรีย์น้องจ๋าให้หน่อยได้ไหม นะครับเออผมไม่ไม่ไม่รู้เท่าไหร่นะไม่รู้กี่ตังค์แต่ผมก็อยากจะรวบรวมเงินนะครับ เอฟ ซี เราเดี๋ยวตอนกลางคืนจะลองถามดู ถ้าเกิดทางภูมะเขือมีหลักฐานส่งกลับมาให้ผมนะว่าเขาพร้อมจะสร้างนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมเรียอะไรให้ สร้างให้นักการเมืองแม่งเห็นว่าไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งขี้เกียจยิ่งกว่าหมาอีกพี่อาร์มสวัสดีนะครับ ไอ้เหี้ยขนาดทหารเขารายงานด่วนเข้าไปแล้วแม่งยังเป็นไงรีบประชุมประชุมเสร็จบอกอ๋อประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอแถลงมึงจะรอพรุ่งนี้ทำควยอะไรเล่าไอ้เหี้ย จริงไหมครับ เออไปสร้างน้องจ๋าหน้าทำเนียบให้สสไปกราบหมาดีกว่านะฮะพี่จิราพรสวัสดีนะครับ พี่กล่าวนะครับอืมชัดชัดเจนนะ ไอ้ยิบหายแม่งไอ้เหี้ยคนกูจังไรจริงๆไอ้ไอ้รัฐบาลเนี่ยกูบอกตรงแม่งจังไรมากเลยสัตว์ คือมึงจะรอเก็บหลักฐานหรือมึงจะมีหลักฐานไม่มีหลักฐานมึงต้องชิงแถลงก่อน โดยยุทธศาสตร์เนี่ยมึงต้องชิงแถลงก่อนพอแถลงเสร็จแล้วหลักฐานตามมาคือมึงต้องบอกให้โลกเขารู้ก่อนว่าเฮ้ย อันนี้มึงละเมิดแล้วนะ นะครับกูจะยิงมึงคืนนะอะไรแบบเนี้ย จริงไหมครับ ถึงแม้ว่าคืนนี้เราจะไม่ยิงสวนกลับ แล้วพรุ่งนี้มันจะเงียบสงบแต่เราประกาศว่าถ้ามีอีกครั้งหนึ่งเราจะทำการเต็มระบบเหมือนเดิม ไอ้เหี้ยกลางคืนก็ดูมันจะยิงไหมถ้ามันยิงแล้วก็ เอฟ สิบหก ก็บินไปใหม่ จริงไหมครับไปถล่มที่หมายเดิมอะ แต่ว่าบินลึกเข้าไปหน่อยนึงเท่านั้นเองนะฮะ ผมบอกแล้วคนเขมรมันไม่ควรอยู่ในประเทศไทยเราควรจะไล่คนเขมรไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ที่มาบีบน้ำหูน้ำตาร้องห่มร้องไห้ว่าฉันรักเมืองไทยฉันอยากอยู่เมืองไทยฉันอยากจะเป็นปุ๋ยว่าไม่ต้องมาเป็นปุ๋ยกลับไปบ้านมึงไปเป็นปุ๋ยที่บ้านมึง กูบอกแล้วกูเกลียดคนเขมรทุกคนมึงจะเป็นคนดีหรือมึงคนไม่ดีนะกูไม่รู้กูเกลียดมึงหมด จริงไหมครับเพราะพวกมึงมันไว้ใจไม่ได้ไง ถูกต้องไหม อืมจริงไหมครับ พวกมึงมันไว้ใจไม่ได้มาเรียนหนังสือบ้านกูมาทำงานบ้านกูพอมึงกลับไปมึงก็มาเล่นงานกูเล่นงานพวกกูด่าพวกกูใส่ร้ายพวกกูไหนมึงบอกแม่ทัพภาคที่สองตายไงมีภาพงานทรงงานศพเลยที่ไปชุมเมื่อเช้าในวิญญาณกันเหรอ <laughs> จริงไหมครับพี่หมายบ๊อบบี้นะฮะ เอ่อสกผู้ใหญ่นะครับบอกสวัสดีครับป๋าตำแหน่ง ตำแหน่งเยอะๆป๋านักการเมืองไทยชุดนี้บริหารเราจะงงพี่พูดอะไรผมงงแต่หมายถึงว่า ยังไงอะ <coughs> นะครับเออนะพี่ทีทีบอกจริงครับป๋า ป๋ารอบสองเหรอใช่พอดีมันเพิ่งยิงกันไงเมื่อประมาณยี่สิบนาทีที่แล้วอะเขมรมันยิงใส่มา เราก็ดีใจว่ารัฐบาลแม่งรีบประชุม ไอ้เฮียที่ไหนได้ประชุมเสร็จแม่งบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้แถลงมึงจะขี้เกียจกันไปถึงไหนวะเย็ดแม่ มึงหรือว่ามึงไม่ได้เอาชุดสูทเสิร์ตมาไม่ต้องสูทหรอกคุยถอดเสื้อเหมือนกูเงี้ยถอดเสื้ออย่างเงี้ยมึงก็แถลงได้เฮีย จริงป่ะ ของด่วนนะครับป๋าผบมาเลเซียบินไปเขมรทำไมไม่รู้แม่งฮะ เพราะเพราะว่าไอ้ไอ้พวกมาเลเซียนี่นายกไอ้อันวาก็โดนประชาชนในมาเลเซียไล่อยู่เนี่ยนะฮะอืม ประชุมทำหาอะไรใช่ไหมครับต้องบอกงี้ประชุมทำคุยอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออสอสอส้มด่าทหารป่าว่าไง เออไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงอ่ะพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะคงจะว่าได้เท่านี้นะครับ เออนะอืม พี่อินบอกเขาแถลงไปแล้วอ้าวเขาแถลงไปแล้วเหรอเอาขอบคุณรัฐบาลนะมึงต้องขยันหน่อยเฮีย นะครับต้องขยันหน่อยนะของพวกนี้ไอ้ห่ามันเรื่องชาติเรื่องบ้านเมืองนะ มันช้าไม่ได้ เข้าใจไหมครับวันนี้เนี่ยเราเสียเปรียบเขมรมาตลอดจนกระทั่งถึงวันที่ทหารไปกู้ศักดิ์ศรีขึ้นมานะครับ นะ คืออะไรนะชอบตอนป๋าด่าครับกูไวไงพอพอเมื่อกี้บอกมันบอกแถลงพรุ่งนี้กูก็จัดเลยไอ้เหี้ยพอเมื่อกี้ เอฟ ซี บอกเขาแถลงไปแล้วเอายังไม่แถลงอุ้ยตายห่ายังไงเอาไอ้เหี้ยด่าต่อ แต่ที่แน่ๆผมเช็คข่าวที่ยังไม่มีการแถลงนะ มีแต่ว่าเรียกเข้าไปประชุม ไอ้ประชุมมาประชุมจริง นะครับไอ้ประชุมมาประชุมจริงไอ้หาแล้วที่ เอฟ ซี บอกแถลงแล้ว เออมือระเบิดขอตกลงยิงต่อครับเอาดีดีดีกูก็เห็นด้วยนะอืมช้าจริงนักข่าวไวกว่าคือตอนนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลไม่รู้ทำควยอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยประชาชนรู้ข่าวก่อนนักข่าวรู้ข่าวก่อน แต่รัฐบาลแม่งงงๆอยู่โอ้โหนี่วันหยุดนี่กำลังห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ไหวไงจริงไหม เอ่อพี่มาคุณครูมาดามนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณครูนะฮะพี่ต้นส้ม <laughs> สวัสดีพี่ต้นส้ม นะครับเออพี่อะไรว่ามารินบอกว่านอนนอนครับนอนนอนเออ น่าจะเมาหลับคืออย่างนี้ คือไหนๆมึงไปประชุมแล้วไอ้เหี้ยแต่ผมก็ดีใจนะว่าอย่างหนึ่งว่ารัฐบาลแม่งประชุมเว้ยเพราะพอดีทางอมรินทร์ทีวีเขาเช็คข่าวว่ากำลังประชุมกันอยู่ในในในเอ่อกำลังประชุมอยู่ที่ทำเนียบหรือไงเนี่ย กูว่านะพูดตรงๆนะพวกมึงที่เงียนอยากเป็นโฆษกอยากเป็นรองโฆษกอยากเป็นครม.กูว่ามึงเก็บเสื้อผ้าไปนอนอยู่ในทำเนียบเลยตอนเนี้ยนะครับเอ้าขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับขอบคุณมากนะฮะ กลางคืนขออนุญาตไม่คล้องพวงมาลัยนะกลางคืนนะ <laughs> เดี๋ยวแม่งหนักคอกูอีกนะครับ ผมดีใจดูไลฟ์สดป๋าวันไหนไม่ได้ยินป๋าด่ารู้สึกหงุดหงิดครับขอขอบคุณมากนะฮะอืมใช่ครับยังไม่แถลงครับอืมทหารบอกการเมืองแทรกแซงโอ้ยนะครับพี่ต้นส้มนี่ไม่นอนแถมมาทำงานให้นี่ยังแถมตังค์อีกเหรอขอบคุณมาก กูกูก็ไม่เคยไปช่วยพี่ต้นส้มเลยนะฮะเออทำงานไอ้อะไรน้อยจ้านะครับเขมรตบัดเขมรไม่ต้องไปคุยเรื่องตบัดสัตว์ เขมรไม่ต้องไปคุยนะครับพี่มาม่อมบอกป๋าโอนไปห้าอ๋อพี่มาม่อมเองเหรอ ขอบคุณมากพี่มาม่อมนะฮะขอบคุณมากอืม รัฐบาลมันไม่โง่หรอกแต่แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเมื่อตอนทุ่มเมื่อตอนสองทุ่มใครฟังผมพูดเรื่องทหารกับกองทัพอ่ะ ฟังดีๆก็จะรู้ว่าใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะอืมพี่ยงยศบอกแดกน้ำก่อนป๋า <coughs> นะครับ อย่าไปเรียกมันพญาละแวกเรียกมันไอ้ไอ้ละแวก อย่าไปเรียกมันกัมพูชาพี่บ๊อบบี้ดีนะครับกัมพูชาจริงๆตายหาหมดแล้วที่เหลือนี่คือเขมร เอ่อทั้งสหรัฐทั้งจีน ทั้งสหรัฐทั้งจีนกำลังที่จะมาบี้บี้เราคือเราเราเดินนโยบายผิด ผมพูดอย่างนี้นะ ประเทศไทยดำเนินนโยบายผิด ถ้าวันนี้ เราคบกับจีน เชื่อไหมครับว่าว้าแดงจะไม่มีผ่านเส้นทางยาเสพติดมาให้เราเลยถ้าเราขอจีน นะใช่ไหม แล้วก็เรื่องเขมรก็จะไม่เกิดขึ้นเรากับเขมรจะคุยกันได้เรื่องแผนที่เรื่องดินแดน ผมเชื่อว่าจีนจะเป็นคนกลางมาเคลียร์ให้ทั้งหมด ผมเชื่อผมเชื่อในจีน แต่ถ้าเราอยู่สหรัฐอ่านะครับพี่มูโมนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยู่กับจีนแล้วเราอยู่กับสหรัฐเราจะได้อะไร หนึ่งเรื่องภาษีเหมือนเดิมแต่ภาษีมันไม่สำคัญเว้ย มันสำคัญอยู่ที่ว่า ถ้าเราอยู่กับสหรัฐ วันนี้นะไอ้วันนั้นนะ คุณเชื่อไหมว่าการใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ย มันไม่ใช่ไปบินทำลายฐานทหารอย่างเดียวนะครับ เราสามารถบินไปถล่มนครวัดได้เลย เราถล่มได้ทันที และผมเชื่อว่าไงรู้ไหมครับผมเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาจะมาช่วยด้วย เพราะเขาต้องการทำลายเขมรในเมื่อเขมรเป็นยังไงครับ มีคนบอกว่าป๋าอะไรฮุนมาเน็ตมันมีเพื่อนเป็นที่ปรึกษาไอ้ทรัมป์บอกก็นั่นแน่ ก็นั่นแน่ ไอ้ทรัมป์มันเป็นคนเจ้าเล่ห์ จริงไหมครับถ้าอะไรเราช่วยมันทำได้และเป็นประโยชน์ให้กับมันสร้างชื่อเสียงให้กับมัน หาประโยชน์ให้ได้มัน คุณดูอย่างอิสราเอลเนี่ยมันไปช่วยถล่มไปช่วยเขาฆ่าคนอเมริกาเนี่ยแล้วไอ้ทรัมป์จะมายอมรับตำแหน่งอะไรของมันนั่นน่ะ ตำแหน่งอะไรวะไอ้ รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพไอ้ทรัมป์จะเอาอะ เห็นไหมแต่ในขณะเดียวกันมันไปช่วยถล่มอิหร่าน ฆ่าฆ่าคนอิหร่านแทนอิสราเอลสหรัฐอเมริกาเนี่ยไอ้ทรัมป์เนี่ย แล้วเวลาอิสราเอลทำอะไรทรัมป์สนับสนุนหมด คือวันนี้เรายืนนโยบายสองหน้า เราก็เลยกลายเป็นนกสองหัวถึงเวลาเราก็ไม่มีใครมาสนับสนุนเราใช่ไหมครับพี่อิทธิพล ถึงเวลาไม่มีใครมายืนข้างเราไงเขาก็ยืนมองเฉยๆเขาบอกเป็นเรื่องของมึงขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับขอบคุณมากทั้งสองท่านเลยนะฮะ คือมันจบแล้วไง วันนี้มันจบแล้วเรา เราต้องเรียนรู้นะครับเราต้องเรียนรู้ประสบการณ์ว่าที่เราเจอกันมาเนี่ยที่เราโดนกันมาเนี่ยเราต้องเข็ดแล้ว ไอ้นโยบายนกสองหัวเนี่ยมันต้องเลิกแล้ววันนี้เราจะต้องยืนยืนยืนชัดๆเลยว่าเราจะเลือกใคร มีนักมีนักวิชาการบอกกลุ่มบริกเนี่ยที่จีนตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไร้อนาคต ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะ ผมไม่ได้มองว่าจีนเขาทำขึ้นมาเพื่อจะไร้อนาคตอะไรที่จีนทำมาเนี่ยเขามีเขาเขามองไกลหมดเนี่ย มีคนหลายคนไปบอกว่าเราควรจะถอนตัวออกจากกลุ่มบริกบอกถ้ามึงถอนตัวออกจากกลุ่มบริก แค่มึงต้องการภาษีลดลงจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพื่อไปแลกกับอนาคตอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ย มันจะคุ้มไหม วันนี้สหรัฐอเมริกาอาจจะรบชนะจีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องบินรบ จีนอาจจะไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้บนท้องฟ้า แต่คุณต้องอย่าลืมว่าอีกห้าปีข้างหน้าอย่างอย่างอย่างช้าสุดอีกห้าปีข้างหน้า อีกหน่อยจีนจะนำสหรัฐ เพราะวันนี้เนี่ยจีนเนี่ยนะครับ แม่งผลิต เอ ไอ ที่ขับเครื่องบินเองได้แล้วหลบเองได้แล้ว ไม่มีใครรู้มีแต่สหรัฐรู้สหรัฐ ก็เลยสั่งให้บริษัท NVIDIA ห้ามส่งชิป เอ ไอ มาในไทย ห้ามส่งชิป เอ ไอ มาให้ทางมาเลเซียเพื่อส่งต่อไปจีน เขาห้ามแล้ว แม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์ระดับหัวหน้างานกลุ่ม เอ ไอ ของอเมริกายังบอกโดนัลด์ทรัมป์เลยว่าอย่าไปหาเรื่องเลย คุณไปปิดกั้นเขาวันนี้ไม่เกินสองปีข้างหน้าเดี๋ยวจีนก็นำเราแล้ว แม้กระทั่งโทรศัพท์ iPhone ที่บอกว่ามีความแนนมันเนี่ยเท่าไหร่ไม่ใช่แนนนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมาลงท้ายด้วยจุดแปดแปดนะครับ แม้กระทั่งไอชิปประมวลผล Apple สิบเจ็ด Pro อะ ที่มันมีความเล็กถึงขนาดสามนาโนเมตรมีที่เดียวที่มีที่เดียวที่ใช้ก็คือ ไอ้ Apple นี่แหละ ประเทศจีนแม่งผลิตหัวเว่ย นะครับนาโนมันสามนาโนเมตรเท่ากันและเปิดวันเดียวกันเปิดตัวพร้อมๆกับ Apple จนอะไรครับโดนัลด์ทรัมป์ตกใจบอกไอ้เฮียนี่มันไปหาชิปสามนาโนเมตรมาจากไหน จีนแม่งบอกกูไม่บอกมึงหรอกแต่กูมี และที่สำคัญ จีนแม่งแสบไม่แสบพออเมริกาบอกไม่ให้ใช้ จี เอ็ม เอส นะครับจีนบอกกูไม่ง้อ จี เอ็ม เอส มึงกูมีของกูหัวเว่ยแกลเลอรี่ โหลดได้ทุกอย่างเหมือนกันแล้วถ้าใครเงี่ยนจะไปใช้ จี เอ็ม เอส กูก็มีแอปหลอกให้มึงไปโหลดติดตั้ง Google ได้เหมือนกัน ติดตั้ง Play Store ได้เหมือนกันนี่คือจีน เขาทำได้หมด แล้ววันนี้มึงกลัวเหรอครับว่ามึงไม่ต้องห่วงครับกลัวไม่เกินห้าปีข้างหน้าจีนแม่งจะผลิตเครื่องบินรบโดยใช้ เอ ไอ เป็นคนขับเคลื่อน ทีนี้มันหลบกระสุนสบายเลยถ้าความเร็วมันได้และไม่ต้องห่วงนะครับคนขับต้องทนแรงจีไม่จำ ไม่จำเป็นติดชิป เอ ไอ อย่างเดียวบินไปได้เลย วันนี้รถก็ทำให้เห็นแล้วขับรถระยะทางยี่สิบกิโลสามสิบกิโลโดยไม่ใช้คน ขึ้นไปที่เรือบรรทุกรถเลยแต่เตรียมส่งออกจีนทำได้แล้วแล้วก็เทสลาก็ทำแล้วแต่เทสลาสู้จีนไม่ได้ก็เจ๊งไป ฉะนั้นวันนี้ไทยต้องตัดสินใจให้ดี ตัดสินใจให้ดีเราจำคำว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ น้ำนะครับนะน้ำไกลไม่ย่อมอาจดับไฟใกล้ได้เราต้องเลือกตัดสินใจว่าเราจะคบกับอเมริกาหรือคบกับจีน แต่ถ้าจีน ถ้าเราจะคบเขาในระยะยาว เราขาดทุน ฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือเราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเอาไว้แล้วไปเจรจากับจีนโอกาสขาดทุนไม่มี